สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่อง factorial นะคะ factorial คืออะไร เดี๋ยวมาติดตามกันเลยนะคะ เดี๋ยวครูขอเริ่มจากคำถามชวนคิดก่อนเนาะคำถามมีอยู่ว่าถ้าต้องการจัดเรียงผลงานของนักเรียนทั้งหมด ซึ่งมี 8 กลุ่มลักษณะดังนี้นะคะ ในแถวเดียวกันบนกระดานดำจะสามารถทำได้ทั้งหมดกี่วิธีนะคะงั้นจากโจทย์ที่ให้มาเนี่ยแน่นอน เราพบว่าการจัดเรียงของ 8 ชิ้นนะคะ ก็เหมือนการทำงานที่มี 8 ขั้นตอน 8 ขั้นตอนนั่นเองนะคะ ซึ่งลักษณะของรูปภาพที่เราจัดวางเนี่ยก็จะจัดวางลงในตำแหน่งดังนี้นะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะเริ่มจากตำแหน่งที่ 1 เลยลูก ตำแหน่งที่ 1 เราก็จะมีจำนวนวิธีในการเลือกสิ่งของมาวางได้ทั้งหมด 8 วิธี ซึ่งมาจาก ชิ้นงานของนักเรียน 8 ชิ้นงานนั่นเองนะคะ ต่อไปเริ่มจากขั้นต่อไปก็คือขั้นตอนที่ 2 วางในตำแหน่งที่ 2 นะคะ แต่จำนวนวิธีจะลดลงละ เพราะว่า ชิ้นงานของนักเรียนถูกเลือกไปแล้ว 1 ชิ้นนะคะ เพราะนั้นขั้นตอนที่ 2 ก็จะเหลือชิ้นงานให้เราเลือกอยู่แค่ 7 ชิ้นทำไปเรื่อยๆนะคะ ในลักษณะนี้เนาะ ก็จะได้ทั้งหมด 8 ขั้นตอนออกมา เราก็จะวางสิ่งของได้ครบตามที่ คำถามหรือโจทย์ตามที่โจทย์ต้องการละนะคะ ซึ่งเราจะพบว่า มันเป็นกระบวนการทำงานที่ต้องทำเป็นขั้นตอนต่อเนื่องการงานจึงสำเร็จนะคะ เพราะนั้นเราจะต้องใช้ หลักการคูณมาช่วยนะคะเราก็จะพบว่าจากหลักการคูณจะได้ว่าจำนวนวิธีการทำงานทั้งหมดก็คือ8คูณ7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2แล้วก็คูณด้วย1นะคะ ซึ่งมีค่าเท่ากับ 40,320 วิธีนั่นเอง ซึ่งลักษณะการคูณแบบนี้เราจะเรียกว่า factorial นะคะ เดี๋ยวมาทำความเข้าใจ factorial กันอีกนิดนึงนะคะ factorial n คือการคูณของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ 1 ถึง n เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์นี้นะคะ ซึ่งอ่านว่า n factorial นะคะ นั่นคือ n factorial เท่ากับ1คูณ2คูณ3คูณไปเรื่อยๆ จนถึง n นั่นเอง หรือเราจะมองอีกรูปแบบหนึ่งก็ได้นะคะว่า n factorial เท่ากับ n คูณ n ลบ1คูณ n ลบ2คูณลดลงไปเรื่อยๆ จนถึงเลข 1 ก็ได้นะคะ และที่สำคัญนะคะ เราจะให้ว่า0 fact เท่ากับ 1 ค่ะ ตัวอย่างของ factorial n นะคะ1 fact เท่ากับ 1 2 fact ก็เท่ากับ2คูณ1 3 fact ก็เท่ากับ3คูณ2คูณ1เริ่มมองรูปภาพออกแล้วนะลูกเนาะ4 fact ก็เท่ากับ4คูณ3คูณ2คูณ1ถ้ากระโดดมา7 fact ล่ะ7 fact ก็จะเท่ากับ7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2และก็คูณ1โอเค ประมาณนี้นะลูกเนาะเดี๋ยวเรามาทำความเข้าใจจากปัญหาชวนคิดที่คุณครูนำมาฝากกันเลยเนาะปัญหามีอยู่ว่าจงหาค่าของ5 factorial คูณ6 factorial หารด้วย9 factorial แต่ก่อนอื่นนะคะ ในการแก้ปัญหาตัวนี้คุณครูจะ สอนถึงกระบวนการแก้ปัญหารวมถึงการเขียนสื่อสารให้ถูกต้องด้วยนะคะเราเริ่มจากกระบวนการแก้ปัญหาที่1ก่อนเลยขั้นตอนที่1ก็คือการทำความเข้าใจปัญหานะคะ จากโจทย์เราก็มาวิเคราะห์สิ่งที่โจทย์กำหนดให้แล้วก็สิ่งที่โจทย์ ถามนะคะสิ่งที่โจทย์กำหนดให้ก็คือนิพจน์ของ5 factorial คูณ6 factorial หารด้วย9 factorial นะคะ ส่วนสิ่งที่โจทย์ต้องการทราบหรือสิ่งที่โจทย์ถามก็คือค่าของนิพจน์นี้นะคะ เราก็จะต้องมาเข้าสู่กระบวนการของขั้นตอนที่2เนาะเลือกวิธีการแก้ปัญหาแน่นอนว่าจากโจทย์สิ่งที่โจทย์ให้กับสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยสิ่งที่เราจะหาค่าได้เราพบ factorial จุดตรงนี้นะคะแน่นอนว่าเราต้องใช้นิยามของ factorial n เข้ามาช่วยรวมถึงสมบัติของการคูณและก็การหาร ร่วมด้วยนะคะเพราะฉะนั้นยุทธวิธีที่เราเลือกใช้ก็คือการให้ผลเชิงตรรกะนั่นเองก็คือการอ้างอิงทฤษฎีหลักการหรือแนวคิดทางคณิตศาสตร์ต่างๆนะคะพูดโดยรวมไปเลยเนาะเพราะว่าเราใช้หลายๆหลักการนะคะ ขั้นที่3ก็คือการใช้ยุทธวิธีการแก้ปัญหานะคะเราก็จะใช้นิยามของ factorial เนี่ยในการแก้ปัญหาโดยการแปลงจำนวนเหล่านั้นให้อยู่ในรูปผลคูณของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่1ถึง n นั่นเอง ลักษณะ ค่ะ เราสามารถแปลงได้ดังนี้ค่ะแต่สิ่งที่นักเรียนพบเห็นไหมว่าคุณครูไม่จำเป็นต้องแปลง9 factorial ให้อยู่ในรูปผลคูณของ9คูณ8คูณ7จนถึง1เลยก็ได้นะคะเพราะคุณครูรู้ว่าถ้าแปลงถึง6 factorial สามารถไปตัดทอนกับ6 factorial ข้างบนได้อันนี้ก็จะเป็นลดวิธีการเขียนลงอีกขั้นตอนหนึ่งนะคะพอเราเขียนเสร็จเราก็คำนวณค่าของมันนะคะเราก็จะพบว่า5 factorial คูณ6 factorial หารด้วย9 factorial เนี่ยมีค่าเท่ากับ5ส่วน21นั่นเอง สรุปคำตอบนิดนึงนะคะดังนั้น5 factorial คูณ6 factorial หารด้วย9 factorial มีค่าเท่ากับ5ส่วน21นั่นเองนะคะไปต่อข้อที่2เลยเนาะเพื่อทบทวนความเข้าใจของเราเพื่อเพิ่มความเข้าใจของเราให้มากขึ้นเนาะลูกเนาะเปลี่ยนรูปได้ไหมโจทย์มีอยู่ว่า จงเขียนผลคูณ9คูณ8คูณ7คูณ6ให้อยู่ในรูป factorial เดี๋ยวเรามาเริ่มขั้นตอนการแก้ปัญหาทั้ง4ขั้นตอนกันเลยดีกว่าขั้นตอนที่1ทำความเข้าใจปัญหา สิ่งที่โจทย์กำหนด ก็คือผลคูณของ9คูณ8คูณ7คูณ6ส่วนสิ่งที่โจทย์ถามคือผลคูณนี้ สามารถเขียนให้อยู่ในรูป factorial ได้ไหม เพราะฉะนั้น ยุทธวิธีที่เราเลือกใช้ก็คือการให้ผลเชิงตรรกะนั่นเองเหตุผลเช่นเดียวกับข้อแรกเลยนะคะจะต้องมีเรื่องของ factorial มีเรื่องของสมบัติการคูณการหารเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะเราเริ่มกระบวนการแต่ก่อนที่เราจะเริ่มกระบวนการใช้คุณครูมีคำถาม ชวนคิดนักเรียนนิดนึงนะคะคำถามแรกก็คือนักเรียนสามารถเขียน9 factorial ให้อยู่ในรูปผลคูณของจำนวนที่เรียงติดกันได้อย่างไรทบทวน9 factorial เนาะ9 factorial ก็ต้อง เขียนในรูปผลคูณอะไรลูก9คูณ8คูณ7คูณ6คูณ5คูณ4คูณ3คูณ2คูณ1นั่นเอง เราได้ 9 factorial แล้วนะ แต่สิ่งที่โจทย์กำหนดให้ เราสามารถเขียน 9 คูณ 8 คูณ 7 คูณ 6 ให้อยู่ในรูป 9 factorial ได้หรือไม่อย่างไร จากคำตอบเมื่อกี้นักเรียนเห็นไหมว่าส่วนไหนหายไป 5 คูณ 4 คูณ 3 คูณ 2 คูณ 1 หายไป มันก็เลยทำให้เราไม่สามารถเขียนในรูป 9 factorial ได้ใช่ไหมคะ มันถ้าหายไปเราอยากเขียนเราก็เติมเข้าไป แต่พอเติมเข้าไปเนี่ยนักเรียนต้องออกด้วย เพื่อที่ให้ส่วนนี้กลายเป็นเลข 1 ก็จะเป็นสมบัติของเอกลักษณ์การคูณ 1 คูณอะไรย่อมได้จำนวนนั้น เพราะฉะนั้นรูปของนิพจน์นี้ไม่ได้เปลี่ยนค่าเลยนะคะ แต่เราแค่เปลี่ยนรูปไปอย่างสิ่งที่โจทย์ต้องการเฉยๆนะคะ เพราะนั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มกระบวนการใช้วิธีการแก้ปัญหากันเลยเนาะ เราได้แนวคิดละสำหรับการใช้วิธีการแก้ปัญหานะคะ อย่างที่แนวคิดหลักของเราเข้ามาเนาะ เราต้องการ 9 factorial เราก็เติมส่วนที่หายเข้าไปแล้วก็ออกด้วยนะคะ เสร็จแล้วจัดรูปใหม่ เราจะพบว่าตัวเศษเนี่ยจะได้ 9 factorial นะคะ ส่วนตัวส่วนน่ะก็จะได้เป็น 5 factorial เพราะฉะนั้นสามารถสรุปคำตอบได้ดังนี้ค่ะ ผลคูณของ 9 คูณ 8 คูณ 7 คูณ 6 สามารถเขียนให้อยู่ในรูป factorial ได้เท่ากับ 9 factorial หารด้วย 5 factorial นั่นเองนะคะคำถามชวนคิดนิดนึงนะคะ factorial n เพื่อเป็นการทบทวนนะลูกเนาะ เป็นการคูณในลักษณะใด factorial n เป็นการคูณในลักษณะใดยังจำได้อยู่ไหมคะ การคูณของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ 1 ถึง n เอ๊ะ แล้วทำไม0 fac จึงเท่ากับ 1 เราลองมาดูกันนะ เริ่มจากนิยามของ factorial n เนาะ n factorial เท่ากับ n คูณ n ลบ1คูณไปเรื่อยจนถึงเลข1นะคะ เราจะให้ส่วนนี้แทนด้วย n ลบ1ทั้งหมด factorial นะคะ เราก็จะได้ว่า n factorial เขียนอีกรูปแบบหนึ่งได้เท่ากับ n คูณด้วย n ลบ1ทั้งหมด factorial นะคะ หลังจากนั้นเราสมมุติให้ n เท่ากับ 1 เราจะได้ว่า 1 factorial เท่ากับ 1 คูณด้วย1ลบ1ทั้งหมด factorial นะคะ นั่นคือ 1 เท่ากับ 1 คูณด้วย 0 factorial ส่งผลให้ตามสมบัติของเอกลักษณ์การคูณเนาะ 1 คูณจำนวนใดย่อมได้จำนวนนั้น เพราะฉะนั้นนะคะ 1 คูณ 0 factorial ก็ต้องได้ 0 factorial นั่นจึงเป็นที่มาที่ไปของ 0 factorial เท่ากับ 1 นั่นเองนะคะ สุดท้ายนี้ครูฝากทบทวนนิดนึงความรู้ที่เราได้เรียนวันนี้ก็คือ factorial n คือการคูณของจำนวนเต็มบวกตั้งแต่ 1 ถึง n เขียนแทนด้วยสัญลักษณ์ n factorial นะคะ หวังว่าวันนี้นักเรียนจะได้รับความรู้ที่คุณครูเตรียมมาอย่างเต็มที่นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ